โดยเฉพาะ คอนวอย ครับ วงอื่นนี่คันเดินทางไกลแน่นี่ง้อแง่ล่ะเมื่อยแน่ก็ง้อแง่ล่ะแต่วงเฮานี่บ่มีไผหนีครับ แน่นหนาถาวรคอนวอยนี่ผมก็ ต้องขอบคุณ นะครับทีมงานคอนวอย ครับ แล้วก็ หางเครื่องแดนเซอร์ นะ ได้ไหมคะ โอ้ยพี่น้องครับมันมาถึงจุดนี้แล้วเราต้องดันเด็กหน่อยแล้ว พี่น้องควรที่สิให้หมู่ผมเนี่ยลดบทบาทลง แม่นบ่เพื่อคือเฮาก็เฮ็ดงานมาคักแล้วเนาะแม่นบ่ล่ะ ชีวิตใหม่สวัสดีครับผมหัวใจเดิมขอบคุณอ้ายไส้ครับมาให้กำลังใจ นะครับเรื่องกินเหล้ากินยามันก็ธรรมดามันเฮาเฮ็ดงาน นั่นเนาะสิดีไปเหมือนซุอย่างหรือมันเรียบร้อยราบรื่นไปซุมื้อมันก็เป็นไปบ่ได้ นะครับมื้อใดผมยากผมก็สิโน้ตไว้ ก็มีผู้เช็คมีสายลับเด้ คนเช็คการทำงานนี่บ่ได้มีแค่ครูต้อยเด้ครับเช็คความบกพร่องหรือเช็คระเบียบวินัยของลูกทีมนี่บ่ได้มีแค่ครูต้อยแต่มีหลายคน จนงงเลยว่าหัวหน้ารู้ได้จั่งใด เฮาก็ต้องมีวิธีของเฮาแม่นบ่ ก็ ฮอดมื้อใดยากมื้อใด บ่ทันได้มีอารมณ์ที่สิเว้าก็เก็บไว้ก่อนโน้ตไว้โน้ตไว้ฮอดมื้อมาก็เอิ้นมาเคลียร์เทื่อละเรื่องสองเรื่องเทื่อละคนสองคนไป นะครับคุ้มคนเนาะแต่ว่าคันเฮาสิไปเก็บรายละเอียดหมดซุคนบ่ได้ดอกตายพอดีผู้เป๊ะหมดทุกคน เป๊ะทุกมื้อเนี่ย มันเป็นไปบ่ได้แล้วเฮาสิไปเอาใจใส่ทุกอย่างนี่ เฮานี่ล่ะสิตายอ่ะ ก็เอาแต่เรื่องที่มันสำคัญหรือเรื่องควรเว้าควรคุยนะครับแต่ผมนี่เป็นคนเว้าตรง กับลูกน้องนี่ผมสิบ่ค่อย เว้าเล่นเว้าหัวหรือ ก็คือก็ผมสิบ่ได้ เอิ้นว่าจั่งใดล่ะลำไร แต่คันผู้ใดมีปัญหาผมคุยตรงๆเลย ผมคุยดีๆเนี่ยนะคุยตรงๆนะรับได้ก็รับ รับบ่ได้ก็ บ่ได้ ฉะนั้นแล้วคือคันคิดว่าสิรับบ่ได้ อย่าเฮ็ดให้ผิดใจ เพราะว่า ผมเวลาผมเว้าตรง ผมมันเป็นคนเว้า ใส่ใจคนมันก็เลยบ่ค่อยมีปัญหาเด็กน้อยก็ย้านเขาก็เก่งอยู่ เงินผู้อื่นบ่ทอเงินบาทเท่าสวย แฟนเขาบ่โซสวยแฟนอาย สมมติว่าผมเอารถไปเอาปาเจโร่ไปสารคามมือแรงไปครับผมเลยบ่ไปถึง4-5 โมง นอนก่อน มืออื่นเขาจังไปขับเอาปาเจโร่มา
ได้
กลับมา
เออเรื่องกับมาลงสารคาม
ครับ
เราไปกิโลมาเนี่ยมันเจ้าก็จัง
เออ
มีญาติกับเสียวมาพี่เนาะ
ครับ อันนี้ อันผลไม้ละมะลากไม่เอาขึ้นรถเท่านี้เลยไปฝากใครอยู่ผมนอนหลับอยู่มือนี้เป็นหูซึน